สวัสดีตอนเช้าอีกแล้วครับกับอากาศที่ เย็นนะครับ สิบแปด องศาอุบลราชธานีนะทุกท่าน ตื่นกันหรือยังครับตีห้ากว่าๆแล้ว ตื่นมาดื่มเครื่องดื่มร้อนๆนะครับ อากาศเย็นๆ กับวิวหน้าบ้านเช่นเคยทุกท่านเนาะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะทุกท่าน ก็ตื่นสายก็ได้นะครับ ใครตื่นเช้าก็มากินกาแฟกับผมนะครับ มากินเครื่องดื่มร้อนๆกับผมเนาะ สิบแปด องศานะครับ ความชื้น แปดสิบสี่ โอกาสที่จะมีฝนไม่มีนะครับทุกท่าน นี่ครับเครื่องดื่มมาแล้ว ตืดนี่ครับ อากาศเย็นเย็นจริงๆนะครับ สิบแปด องศา อันนี้ออกมาเช้า แสงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะทุกท่าน แต่ก็ ออกมาแล้ว เพราะอยากจะทักทายกับทุกท่านนะ แต่เช้าเช้ามืดเลย แสงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นดูพระจันทร์ก็แล้วกัน อ๋อนะครับ พระจันทร์ตรงยอดมะยมนะครับ อันนี้เรียกว่าข้างแรม ข้างแรมเยอะค่ำแล้ว พระจันทร์ก็จะเป็นพระจันทร์เสี้ยวนะ แต่กล้องมันคงจะไม่ซูมจนเสี้ยวให้ดูเนาะทุกท่าน อ่ะ คลิปนี้เท่านี้นะครับ ทักทายกันพรุ่งนี้นะครับ สิบแปด องศาเย็นเจี๊ยบครับ